เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็น อี พี สอง ของเรานะครับ วันนี้เราจะ มานำเสนอเงินตราของ ประจำภาคอีสานนะครับ หรือ ที่ใช้กันในประเทศลาวนะครับ ก็ อันนี้มันจะมีเงินฮ้อยนะครับ แล้วก็จะมี เงินล่าที่เรามาให้ทุกคนดูกันนะครับ ก็ <coughs> เอาตัวแรกเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น เงินล่านะครับ ไซส์แบบนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดสามแบบนะครับ ไซส์ความยาวนะครับ แต่นี่ผมมีแค่สองแบบให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ส่วนเนี่ยตัวเล็กเนี่ยมันจะหายากสุด นะครับ มันจะเป็นทองแดงกระไหลเงินนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าเป็นเนื้อเงิน จริงๆแล้วมันคือทองแดงกระไหลเงินนะครับ นะครับ ตัวเล็กเนี่ยมันจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าสวยๆ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็หลักพัน ปลายๆครับ เห็นไหมครับ มันจะมีต่อตาเต่าตาช้างแล้วก็ตาจักร นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นเงินฮ้อย นะครับ ไม่ได้ตอกตานะครับ นะครับ ราคาเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณอยู่ที่ สามพัน สามพันห้าถึงสี่พันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะหาง่ายครับ จะไม่ราคาจะไม่แพงเท่าไหร่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เงินห้อยนะครับ จะตอกตางู นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นตาพญานาคเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็หาไม่ยากครับ ราคาก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ครับ ตาแฝกครับ ตอกอยู่ประมาณ สี่ตัวนะนั่นกันนะครับ นี่นะครับ นี่ บางคนถามว่าไอ้ยอดมุมแหลมๆตัวเนี้ย ทำไมมันไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่ามันโดนตัดไปนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาตัดไปใส่ปากศพคนตายนะครับ เขาก็เลยเฉือนตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่ปากคนตายไปครับ เอาไว้ใช้ในโลกหลังความตายนะครับ มันก็เลยจะกลายเป็นสภาพนี้นะครับ แต่ก็น่าเสียดายอยู่นะ เนี่ย มันหายไปส่วนหนึ่งอ่ะ ผมงั้นราคาดีมาก นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวแปลกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวช้างนะฮะ นี่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เงินห้อยเนื้อเงินเหมือนกันนะครับ ก็ นี่ตอกตาตัวเดียวนะครับ ก็เป็นตาแปลกเหมือนกันนะฮะ ราคาก็จะ สูงอยู่ครับ ราคา โอ้ ห้าพันอัพอะฮะ ตัวตัวนี้นะครับ ตอกตาเลขห้านะครับ มันก็ถือเป็นตาแปลกเนี่ยนะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้จะเป็นเลขศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ แต่ว่าเนี่ยผมมีอยู่ตัวเลขห้านะครับ ที่มาให้ทุกคนดูนะครับ มันก็เป็นตาแปลกหายากอยู่นะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ ส่วนตาเนี่ยนี่ตัวสำคัญเลยนี่คือตัวก้นป่อง นะฮะ เห็นไหมครับ ตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนกับตัวพวกนี้ นี่เห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกันเยอะในรูปทรงนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตัวก้นป่องเนี่ยมันจะหายากกว่าตัวแบบนี้ นะครับ ราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ขึ้นนะฮะ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน เนี่ยฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวที่ตอกตา นะครับ ตัวที่มันตอกตาด้วยเนี่ย มันก็จะราคาสูงนิดนึงนะฮะ เนี่ยตัวเนี้ยผมซื้อมาไม่แพงเท่าไหร่ ก็อยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะฮะ ส่วนตัวเนี้ย ราคามันก็จะสูงอยู่เห็นไหมครับ มันก็จะหายากนิดนึง นี่ ทุกคนดูนะครับ ตัวพญานาคนะครับ มันจะต่อตาพญานาค แต่ทีเนี้ยจุดไคลแม็กซ์ของมันคือตรงจุดตรงนี้ฮะ ถ้าเกิดมีจุดอยู่ตรงพญานาคเนี่ยครับ มันก็จะหายาก นะครับ ส่วนอันเนี้ย ปานกลางครับ แต่ถ้าเกิดมีจุดอย่างเงี้ย หายากครับ แล้วก็มาดูอีกตัวนึงครับ ก็คือนี่ตัวสำริด ที่เป็นก้นป่องนะครับ ตัวสำริดเนี่ยที่เป็นก้นป่องเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อย เจอกันสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ มันจะเจอเป็นเนื้อเงินซะส่วนเป็นหลักนะครับ เนี่ยมันจะเจอตัวอย่างเงี้ยเป็นหลัก นะครับ แต่พวกตัวสำริดเนี่ยไม่ค่อยได้เจอเลยนะฮะ แถมตัวเนี้ยมันก็จะตอกตาพญานาคทุกคนเห็นไหมฮะ นี่ นะครับ นี่ครับนี่นี่มันจะเป็นหอยตัวสำริดนะครับ มันจะหายาก นะครับ หายากกว่าเนื้อเงินนี่นะ เท่าที่ผมได้เก็บมานะ เนี่ยผมเก็บสะสมมาเนี่ยผมเพิ่งได้เนี่ยตัวแบบเนี้ยตัวแรก ไอตัวเนี้ยผมผ่านมือหลายตัวแล้ว นะครับ อืม จะถามว่าเงินฮ้อยเนี่ย มีปลอมไหมก็ปลอมเยอะพอสมควรนะฮะ แต่ แต่ถ้าเกิดเราจะเริ่มเก็บ นะครับผมขอแนะนำให้เก็บตัวอย่างนี้ก่อน นะครับตัวอย่างเงี้ยมันคือตัวจุดเริ่มต้นของผมเลยนะเวลาผมเก็บเนี่ยผมจะเก็บตัวแบบนี้ก่อน นะครับแล้วค่อยไล่ไปหาตัวที่ราคาสูงๆถ้าตัวอย่างเงี้ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน ต้นๆไม่ไม่มันจะไม่แพงมาก นะครับ แล้วค่อยมาเก็บตัวที่เป็น ตอกตาพญานาคอย่างเงี้ยครับ นี่ไอ้ตัวอย่างเงี้ยมันจะไม่แพงแต่ถ้าเกิดพวกตาแปลกๆตอก เกินสี่ตาห้าตาอย่างเงี้ยครับ ราคาก็จะสูง นะครับ นี่ โอเค ก็ อันเนี้ยนะครับเป็นมันเป็น อี พี ที่สองที่ผมทำนะครับถ้าใครชอบก็ กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อไปนะครับ จะได้หาแบบว่า เอกลักษณ์ของงานลาวมาให้ทุกคนดูอีกนะฮะ เนี่ยครับ ศิลปะของล้านช้างทั้งนั้นเลยนะฮะ เนี่ยเขาจะส่วนใหญ่ถ้าในในบ้านเราเรียกเงินประจำภาคอีสานนะครับ แต่ทีเนี้ยเป็นเงินสมัยล้านช้างทั้งนั้นนะครับที่ใช้ในยุค สมัยอยุธยา ถึงรัตนะเนี่ยครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีถ้าเกิดมันจะมีตอกตาจักรก็มีนะ ตัวหันยากหรือพวกรอสองเนี้ย ตอกตารอสอง มันจะเลิกใช้อยู่ในช่วงรัตนะเนี่ยครับไอ้พวกเงินฮ้อยเนี่ยครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาให้แต่ละเมืองเนี่ยผลิตเงินตราใช้เองได้นะครับ เนี่ยผมก็เท่าหาให้ทุกคนดูได้ก็ประมาณเท่านี้ครับเพราะเนื่องจากว่า มันหายากพอสมควรครับบางตัวผมก็ขายทิ้งไปบ้างนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ